นี่ผมจะพามาแกะชุด ตัวไมค์ของ AKG นะครับ SR40 อันนี้เป็นตัว receiver นะครับเดี๋ยวจะแกะดูข้างในนี่แหละ ตัวนี้จะเป็นแบบไมค์คู่ครับ แต่ผมเอาไมค์ตัวเดียวมาให้ดูก่อนนะครับก็เหมือนกันครับ ให้สมาชิกได้ดูเนาะเพื่อผู้ใดสนใจรุ่นนี้ครับ นี่ครับไว้มัน แบบนี้นะครับนี่มันจะแบบยุ่นๆเนี่ย อันนี้จะเป็นหัว ตะแกรงครับนี่ ตะแกรงข้างในกระบุเป็นตัวนี่ ฟองน้ำด้านในครับเนี่ยผมจะว่างไว้นี่ อันนี้เป็นตัวว่อยมันครับ นี่คือว่อยมัน ก็มีฟองน้ำบุเอื้อนครับหัวว่อยครับเห็นชัดๆเลย มันจะกดแบบนี้ครับมันจะเป็นยุ่นๆนะครับนี่เหมือนเป็นโชคนะครับ เดี๋ยวมาดูความถี่มัน ตัวนี้ความถี่ 660.700 เมกะเฮิรตซ์ครับ เปิดปิดตรงนี้ครับส่วน ด้านหลัง อันนี้เป็นช่องนะครับ ใส่ถ่าน AA ครับนี่ ก้อนเดียวครับใส่ได้ เขาเคลมว่าประมาณ30 ชั่วโมงครับ ใส่ถ่าน AA นะครับ ก้อนเดียวครับอะคาไล นี่ตัวหม้อแปลง อะแดปเตอร์มัน ครับ มาดูตรงตัว receiver มันครับ ตัวรับ นี่ ให้ดูใกล้ๆ จะมีเสา อยู่สองเสาครับนี่ มันจะฝืดๆเนี่ยนี่ครับเสาอยู่สองเสา มี volume นะครับปรับ เพราะว่ามันไหม้มันแยก สองตัวครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับนะ ด้านหลังครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องเสียบนะครับอะแดปเตอร์ เมื่อกี้นะครับ12 โวลต์ DC เอาไว้ต่อเข้าไปที่ mic ให้ดูข้างในเนาะครับสำหรับตัว receiver ของ AKG ครับรุ่นนี้ครับนี่ ผมก็เพิ่งแกะนี่แหละครับมาดูพร้อมกันเลย โอ้มันสไลด์ออกครับแบบนี้ นี่ครับมันเป็นตัวสไลด์ออกแบบนี้ นี่ครับ อุปกรณ์ด้านใน นี่ มันจะเป็นตัว ภาครับนะครับอยู่2ตัวครับนี่มันแยกกันครับเป็นบอร์ด ให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นบอร์ด2ตัวครับ นี่คือภายในของตัว เครื่องรับ ของตัวไมค์ลอยครับ เอามาฝากสมาชิกเนาะ